สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันในรายการ Vintage Hit Song กับผมยกภาคิน
ผมแบงค์ลุงทรครับ
ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กลับมาพบกันนะในเนื้อหาสาระที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ครับ
ช่วงแรกของเราวันนี้ช่วงพักรบพบพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดตรวจในการปฏิบัติ การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อตลาดศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าซิตี้มอลล์ สถานจัดนิทรรศการร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะซึ่งผลการตรวจเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผู้ประกอบการร้านค้าผู้ให้บริการผู้รับบริการนะครับมีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันและก็มีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
ครับ
มีการบันทึกลงทะเบียนข้อมูลผู้ใช้บริการ นะครับพร้อมกับปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ทางชุดตรวจเนี่ยได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็เน้นย้ำในการป้องกันให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะรวมถึงการแนะนำเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยชาและก็ชาพัด เพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและก็ผู้รับบริการอีกด้วย
อืม
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ